Phoenix Tarot สองสามสามสอง สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากันในหัวข้อ คนที่จะเป็นคู่ของคุณและไม่แคล้วจากคุณไปนะคะ คนที่จะมาเป็นคู่ของคุณและไม่แคล้วจากคุณนะคะ สาธุ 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 ด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้านางสาวปวีณาแสงพาดและผู้ที่พบเจอคลิปแรนดอมนี้นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขออนุญาตท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของพวกคุณนะคะ ใครกันนะที่จะมาเป็นคู่ของคุณ และไม่แคล้วจากคุณไปนะคะ ขอชัดๆ นี่เป็นคลิปแรนดอมอาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงบ้างนะคะ ขอให้คุณเลือกรับเอาแต่พลังงานดีๆและพลังงานบวกๆนะคะ หากสนใจดูดวงคลิกโปรไฟล์ทักไลน์ได้นะคะ ใครกันนะที่จะมาเป็นคู่ของคุณและไม่แคล้วจากคุณไป ขอชัดๆ หกไม้ ว้าว ไพ่ Victory นะคะ ห้าเหรียญ คิงถือดาบ เขาคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ เขาคนเนี้ยเป็นคนที่นิ่งๆ มีหน้าที่การงานดี เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดความรู้สึก ไม่แสดงออกความรู้สึก คิงถือดาบเป็นคนที่แน่วแน่นะคะ เป็นคนที่เอาจริงเอาจังนะคะ เขาจะเข้ามาพิชิตใจคุณนะคะ หกไม้นะ อาจจะเป็นคนที่คุณกับเขาเคยมีปัญหากัน เคยหันหลังให้กัน ตอนนี้คุณกับเขาน่าจะห่างไกลกันแล้วนะคะ ห้าเหรียญนะ เขาจะเข้ามาพิชิตใจคุณนะคะ บางคู่บางคนอาจจะได้พบเจอกันแล้วนะคะ และเขาต้องต้องการคุณอยากพิชิตใจคุณนะคะ หกไม้นะ ใครกันนะที่จะมาเป็นคู่ของคุณและไม่แคล้วจากคุณนะคะ ไพ่ช่วยบอกทีขอชัดๆ โอเค ไพ่ที่ได้คือ The Magician นะคะ โอ้ พลังงาน Magician Strength นะคะ โอ้ ต่างกันมากหลายอย่างเลยนะคะ สี่ดาบ อืม บางคู่บางคนก็เป็นคนที่นิ่งๆจากกันอยู่ตอนนี้นะคะ โอ้ Nine of Wands นะคะ ใครกันนะที่จะมาเป็นคู่ของคุณและไม่แคล้วจากคุณไปนะคะ ขอชัดๆ เก้าไม้ โอ้ อาจจะเป็นคนเก่าๆได้นะคะ เก้าไม้เนี่ย บล็อกกันหรือเปล่า ราชินีถือดาบนะคะ อืม คิงถือถ้วยนะคะ โอ้ เขานิ่งแต่เขารักคุณนิ่งๆ ไม่แสดงออกแต่ในใจรักคุณมากนะคะ บอกเลยคิงถือถ้วยเนี่ย รักคุณนะคะ และ Justice นะคะ คนที่จะเข้ามาเป็นคู่ของคุณและไม่แคล้วจากคุณไปนะคะ เขาคือ The Magician นะคะ ผู้ที่แบบ เก่งฉลาดรอบรู้มีเซนส์ด้วยนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีคนเข้าหาเยอะ เป็นคนที่มีคำพูดคำจาที่ฉลาดหลักแหลมนะคะ The Magician เนี่ยฉลาดครบอาวุธครบมือเลยค่ะ เจ้าชู้นะคะ เนี่ยแต่เขาเป็นคนที่โรแมนติกมากนะคะ มีดอกกุหลาบสีแดงด้วยนะคะ คือความโรแมนติก คือคำพูดที่มีเสน่ห์ของเขานะคะ Strength นะคะ ใครกันนะที่จะมาเป็นคู่ของคุณนะคะ และไม่แคล้วจากคุณไป Strength อ่ะฮะ คนที่แตกต่างกับคุณหลายอย่างนะคะ ทั้งเชื้อชาติ บางคู่ก็เชื้อชาติ บางคู่ก็ศาสนา บางคู่ก็อายุ บางคู่ก็ความคิด ทัศนคติ มีความแตกต่างกันหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ Strength นะคะ คุณไม่รู้จักจบจักสิ้นกัน ไม่รู้ว่าคุณแบบเจอกันมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะคะ Strength นะคะ เป็นคนที่เจอกันปุ๊บรู้สึกว่า มัน เขาเรียกว่ามันดึงดูดนะคะ Strength มันต่างกันแต่มันดูดกันนะคะ เป็นคนที่ เขาเป็นสิงโตนะคะ บอกเลยนะ ไม่เขาคุณอาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ได้นะคะ Strength นะ สี่ดาบอาจจะเป็นคนที่นิ่งกันไปแล้วนะคะ ตอนนี้นิ่งไม่หือไม่อือนอนนิ่ง เป็นความสัมพันธ์ที่ คิดมากเครียดนะคะนะ เครียดนอนไม่ค่อยจะหลับกันนะคะ สี่ดาบนี่นิ่งนะคะ Knight of Wands นะคะ เขาอยากจะเข้ามาผูกมัด เขาอยากจะเข้ามาแบบพัฒนาความสัมพันธ์ เขายังมี passion กับคุณนะคะ เขายังคงรักคุณนะคะ บอกเลยนะคะ ต่อให้คุณจะชูดาบใส่เขาแค่ไหน ต่อให้คุณจะมี กำแพงใส่เขา เขาไม่กลัวนะคะ เขาจะเข้ามาลุยเลยนะคะ เก้าไม้เนี่ย บางคู่บางคนอาจจะบล็อกกันได้นะคะ แต่เขายังไม่ปล่อยคุณนะคะ ยังแอบมองแอบดูคุณอยู่นะคะเนี่ยนะคะ ต่อให้คุณกับเขาเนี่ยความสัมพันธ์บางคู่บางคนเป็นความสัมพันธ์ที่สามวันดีสี่วันไข้นะคะ มีปัญหาไม่เข้าใจกันทะเลาะบาดหมางใจกันนะคะ แต่เขาจะเข้ามาทำทุกวิถีทางนะคะ เพราะเขาเขาอยากจะพิชิตใจคุณ ยังอยากที่จะกลับมา ยังอยากที่จะ ต้องการเข้ามาหาคุณนะคะ ทำทุกวิถีทางนะคะ โอ้สิบไม้ เขาจะทำทุกวิถีทาง เพราะว่าเขาแบบ เนี่ย ห้าเหรียญคือเขาเขาเข้าใจแล้วค่ะ เขาอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณนะคะ เนี่ยห้าเหรียญนะคะ เนี่ยตาม ต้อยๆเลยคือแบบ นะคะกำลังตัดสินใจอยู่กำลังคิดอยู่ว่าเขาจะเอายังไงต่อไป อยากจะเข้ามาหาคุณนะคะ นะ ต้องการที่จะเข้ามาอยากอยู่ใกล้ๆกับคุณคิดถึงคุณนะคะ บางคนที่เจอกันแล้วนะคะ บางคนก็คือเป็นคนที่ เขากำลังดูดูคุณอยู่นะคะ Magician เขาอยากจะเข้ามาพิชิตใจคุณนะคะหกไม้ เพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณน่ะ เหมือน คุณดึงดูดเขานะคะ Strength Infinity นะคะ เหมือนแบบ มีอะไรที่ดึงดูดแล้วก็ เวลาอยู่ใกล้กันเนี่ยมันมีความสุขนะคะ เขาจะมาคลอเคลียกับคุณเขาชอบในความเป็นคุณ คุณเป็นผู้หญิงที่อบอุ่นอ่อนโยนแต่จริงใจนะคะ King of Cup เนี่ย รู้สึกดีกับคุณมากนะคะ บางคู่บางคนอาจจะเป็นคนที่มี เคยเป็นพ่อม่ายมาก็ได้นะคะ King of Cup ใบนี้นะคะ มีเหรียญ ขออภัยนะคะ มีแหวนมั่นนะคะ บางคนอาจจะเคยเป็นพ่อม่ายมาก่อนก็ได้นะคะ นะ บางคนอาจจะเคยเป็นแฟนเก่ากันมาก็ได้นะคะ นะ ตอนนี้คุณมีกำแพงใส่เขาแล้วล่ะนะคะ เขาก็รู้นะคะ เขาจะกลับเข้ามา เพื่อมอบความยุติธรรมให้แก่คุณนะคะ หรือบางคนอาจจะมาขอความยุติธรรมกับคุณนะคะนะคะ เพราะเห็นคุณชูดาบใส่ แต่เขาไม่กลัวนะคะ เขาจะเข้ามานะคะ เพราะเขายังรู้สึกดีกับคุณ และเขาจะทำทุกวิถีทางนะคะ Magician Justice เนี่ยบางคู่บางคนอาจจะเกิดใน ลัคนาราศีตุลได้นะคะ เขามองว่าตอนนี้คุณชูดาบใส่เขาแล้วอะแต่เขาก็ยังรักและเขาจะเข้ามาทำทุกวิถีทาง เพราะว่าเขาคิดว่าคุณเป็นคู่ของเขาอะ Strength นะคะ เป็นคู่และ เขาจะไม่จากคุณไปไหนแล้วนะคะ เพราะว่า เวลาที่มันจากคุณไปเนี่ย มันเหงา มันอ้างว้าง จะทำทุกวิถีทางเพื่อจะได้กลับมาหาคุณนะคะ และเขาคนนั้นมีข้อความอะไรอยากบอกกับคุณไหมไพ่ช่วยบอกทีนะคะ ขอชัดๆ เขาคนนั้นมีข้อความอะไรที่อยากบอกกับคุณในตอนนี้ไหม ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขออนุญาตท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของพวกคุณด้วยนะคะ เขามีข้อความอะไรอยากบอกกับคุณไหมนะ ง้อแล้วนะอือเขาอยากง้อคุณนะคะเนี่ยนะคะ อยากเข้ามาง้อคุณนะ อยากอยู่ใกล้ๆคุณนะคะ ปลดบล็อก นี่ไง บอกแล้วว่าบางคนบล็อกกัน ปลดบล็อกซะนะคะ นะ คุณน่ารักนะคะ คุณเป็นคนที่อบอบอุ่นอ่อนโยนนะคะ และเขารอให้คุณปลดบล็อกอยู่นะคะ อยากมาง้อนะ คุณกับเขาเขามองว่าคุณเป็นพรหมลิขิต เป็นคู่ค่ะ เนี่ยเขาบอกเขารู้นะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคู่ของเขานะคะ Strength นะ และ แรงดึงดูด นี่ไง หมอบอกว่าคุณมีแรงดึงดูดกับเขา Strength และไพ่ก็ออกมาบอกว่าแรงดึงดูดจริงๆนะคะ คุณมีแรงดึงดูดทำให้เขาลืมคุณไม่ได้นะ แล้วอย่าคิดมากนะคะ เวลาคือคำตอบนะคะ อือหือ ใช่เลย ขอบคุณทุกการเม้นต์การแชร์การไลค์การ Subscribe นะคะ ฝากกดเม้นต์กดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ